หลายคนนะครับประสบปัญหาในงานถ่ายเสื้อผ้าที่มีรอยยับนะครับหรือรีดมาไม่เรียบร้อยนั่นเองนะครับหรือชุดบางชุดที่นางแบบใส่มาเนี่ยก็ยังยับอยู่ดีนะครับผมคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหารอยยับในงานถ่ายเสื้อผ้ากันนะครับทำยังไงนั้นเราเข้าไปที่ Photoshop กันเลย
ขั้นตอนแรกนะครับให้ Copy Layer ขึ้นมาอีกสอง Layer นะครับโดยการกด Ctrl J นะครับสองครั้งนะครับผมจากนั้นนะครับให้ตั้งชื่อ Layer หนึ่งนะครับว่า Low นะครับผมส่วน Layer ข้างบนนะครับก็ตั้งเป็น High นะครับให้ลากเมาส์มาคลิกที่ Layer Low นะครับผมแล้วก็ไปที่ Filter นะครับเลือก Blur และ Gaussian Blur เราจะเบลอไปประมาณสักเอ่อ สามจุดสี่ พิกเซลนะครับพอเราได้แล้วเนี่ยก็กดโอเคได้เลยจากนั้นก็ลากเมาส์ไปคลิกที่ Layer High นะครับแล้วก็ไปที่เมนู Image นะครับ Apply Image เราจะ Apply ไปใน Layer Low นะฮะส่วนค่า Channel อ่ะก็ตั้งเป็น อาร์ จี บี นะครับผม Blending Mode ก็เปลี่ยนเป็น Subtract นะครับส่วนค่า Scale และ Offset เนี่ยก็ตั้งเป็น สอง และ หนึ่งสองแปด Opacity ก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราได้แล้วเนี่ยก็กดโอเคได้เลย จากนั้นก็มาดูที่ Normal ตรงนี้ครับให้เปลี่ยนเป็น Linear Light จากนั้นนะครับให้กรุ๊ปสอง layer นี้เข้าด้วยกันนะครับโดยการกด Ctrl G นะครับผมจากนั้นนะครับตั้งชื่อว่าเป็น Retouch เสื้อผ้าแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับผมเราจะไปทำงานกับ Layer Low คลิกที่ Layer Low นะครับแล้วก็ไปเลือก Mixer Brush Tool จากนั้นก็ซูมเข้าไปที่เสื้อผ้าของนางแบบเลยนะฮะอย่าลืมตั้งค่าตรงนี้นะครับว่าเป็น สี่ นะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Mix ก็เป็นสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Flow ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะครับก็ใช้เมาส์ปากกานะครับระบายไปเลยครับ ถ้าสมมุติว่ายังเห็นรอยยับนะครับให้ใช้ Patch Tool นะครับในการย้ายตำแหน่งนะครับผมไปคลิกที่ Layer High ครับแล้วก็ทำการย้ายตำแหน่งครับวงกลมนะครับวงกลมในส่วนที่เป็นรอยยับนะครับแล้วก็ย้ายไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับที่เป็นพื้นที่ว่าง ทำสลับกันไปมานะฮะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับผม ตรงไหนที่มีรอยยับนะครับ ก็เก็บให้หมดนะครับ ทำสลับกันไปสลับกันมานะครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับผม ลองดู before after นะครับ อันนี้ before นะครับ นี่ after นะครับ before after นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอน Photoshop ดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องขอยุติการสอนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม